สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของผู้ที่ตามหรือ follower ของ a c e b o o k นะครับผมทำยังไงมาดูกันได้เลยนะครับดับไลนนะรผมเพื่อนคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ผมแปะแหวนเพื่อนได้เลยนะครับเพื่อนจะเข้าสู่เว็บไซต์ KMP Tutorial ได้เลยนะครับหรืออ่านเพื่อนี่ดูผ่านคลิปสัน้นคลิปชอ็อตคลิปเดียวนะจะเป็นขีวาโคด้ันล่างทีสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะหลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วเพื่อนกดสมัครใช้งานปุ่มเขียวๆตรงนี้กันก่อนได้เลยนะ ประกอบชู้ใช้อีเมลลาดผ่านยืนยันลาดผ่านได้เรียบร้อยนะครับที่สำคัญนับติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะครับเป็นเครื่องหมายติกถูกสีเขียวอย่างนี้แล้วกดสมัครใช้งานได้เลยนะครับหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยเพื่อนมาลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีแดงตรงนี้ก็ได้นะครับก็กดลงชื่อเข้าใช้ก็ได้เลยนะเข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่อนจะอยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนั้นแรกนี้เลยนะครับ ตรงกลางหน้าจอเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพ really. yes. ื <out> ่อนเือเลือนเลยเนาะก็เลื่อนในส่วนของ Facebook ได้เลยนัะเลื่อนลงมาเจอหมวดหมู่ตรงนี้นะผมคลิกเข้าไปมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเือเลือนเลยนะผมเพื่อนเลื่องในส่วนของ Facebook เพื่อนผู้ติดตามเพจหรือว่าโปรไฟล์ตรงนี้ได้เลยน่ะบริการเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจได้เลยนะอในส่วนของลิงก์ไปก๊อปปี้ลิงก์โปรไฟล์เพื่อนอยากเพิ่มผู้ติดตามได้เลยนะ ก็เป็นโปรไฟล์นี้นะผมก็ปีนี้มาเลยนะก็กดวางลิงก์ได้เลยนะแล้วใส่จำนวนผู้ติดตามที่ต้องการเพิ่มไปสักหนึ่งร้อยผู้ติดตามแล้วกันนะผมแล้วก,กดสั่งซื้อได้เลยนะคือหน้าต่างเคียวอย่างนี้นะตอนนี้ผู้ติดตามของเราลังเพิ่มเข้ามาก็รอสักพักหนึ่งนะครับในระหว่างที่รอดเดี๋ยวต้องขอแนะนำเมนูต่างในเว็บไซต์เพื่อนเลยแล้วกันนะ ในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะผมจะบอกออเดอร์ต่างที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมที่กระพริบอยู่เป็นออเดอร์ใหม่ล่าสุดของเราเนาะสายบนตรงนี้เป็นเลขรหัสออเดอร์นะผมตรงกลางเวลาละเอียดต่างๆนะครับด้านล่างก็เป็นสถานะรอดําเนินการนะครับถ้าเสร็จเรียบร้อยขึ้นสีเขียวเสร็จเรียบร้อยเพื่อนเลยนะครับในส่วนของเมนูเติมเงินเนะาะจะมี3ช่องทางการเติมเพื่อนเพื่อนเลยทีเดียวนะ,นะผมอย่าจะเป็นสแกน QR Code ถุงมือ Wallet หรือว่า c ริป t o c คเร e n c y นะครับ เดีย๋ยวยกตัวอย่างกันเพื่อนดูเป็นสแกนคิวอาร์โค้ดละกันนะผใส่ยอดจานวนเงินที่ต้องการเติมแล้วแล้วกดเติมเงินได้เลยขึ้นคิวอาร์โค้ดอย่างนี้เข้าแอปธนาคารที่มือถือสแกนจ่ายได้เลยนะสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยยอดเงินขนะองเพื่อนนะจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะอันนี้ส่วนของเมนูติดต่อแอดมินนะผมหากเพื่อนมีปัญหาอะไรต่างๆมาที่เมนูนี้ได้เลยนะก็สามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะกอกรายละเอียดต่างๆไปจะแนบไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะแล้วกดส่งตั๋วไปได้เลย หรือเ,เพื่อนจะแอดไลน์ตรงนี้ก็ได้นะผมปุ่มไอคอนไลน์เนี่ยคลิกเข้าไปจะเป็น qr code เ,เพื่อนสแกนแอดไลน์ได้เลยนะแอดมินก็พร้อมตอบเ,เพื่อนยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับอใน,นส่วนของเมนูแนะน,นําเพื่อนนะเ,นเพื่อนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์กับคนอื่นได้เลยนะจะได้ค่าคอมมิชชั่นตัถึงห้าเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวนะผมก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษอย่างนึงครับเราเลยนะครับนะซีรีส์หนังจีนนะผมหาเ,เพื่อนใช้ใจในเว็บไซต์ครบห้าร้อยบาทเราสามารถปลดล็อกดดููเเมมนนนซีีีรรส์กััไ้ลยฟๆะผ มีซีรีส์เพื่อนเรื่องมากถึง400เรื่องกันเลยทีเดียวนะครับอะตอนนี้นะผมผมพิดว่าในส่วนของ Facebook follower หรือว่าผู้ติดตามขอผมเพิ่มไปนะจะเพิ่มมาแล้วนะต้องขอไปเช็คดูก่อนนะครับเดีย๋ยวลองกด r e f ฟ e ดูเลยนะอะยังไม่เพิ่มนะอะยังรออีกสักพักหนึ่งนะผมพอเว็บไซต์ออนรัาานตามคิวนะพวเรานะผมเพื่อนๆไม่ต้องตกใจไปนะผมถ้าเกิดยอด follower ของเรายังไม่เพิ่มขึ้นมาก็รอสักพักหนึ่งนะ แต่ว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเพื่อนนะเดี๋ยวผมตัดคลิปวีดีโอไปตอนที่ดาวโลดโฟลเวอร์ของเราเพิ่มขึ้นมาเลย,ละะยเแล้วกันนะครับอยที่ผมรามาสักพักนึงนะครัตอนนี้พอลเวอร์ของผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยตามที่สั่งซื้อไปแล้วนะคร ก็ไม่นานมากนะผมกับแป๊บเดียวเองแล้วนานยอดฟอลโล่ก็เพิ่มขึ้นมาเลยนะครับก็ถือว่าสุดยอดจริงๆนะผมเว็บไซต์ KMK Social เว็บไซต์สามารถเพิ่มติตามเพิ่ม like, share, ยๆๆอดไลค์ยอดแชร์ยอดอะไรต่างๆเพื่อนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มเฟซบุ o o ยู u ูบทิกตอร์อินสตาแกรมหรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆเราก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะหากเพื่อนสนใจใช้บริการเว็บไซต์สามารถคลิกลิงก์ด,ด้านใต้คลิปวิดีโอเพื่อไปใช้งานกันได้เลยนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับับสสวสดีครับ